ไก่ทอดชิ้นละสิบบาทนะ เดี๋ยวพี่ญาจะทำคลิปให้ดู ว่าวันนี้เราไปซื้อไก่ที่ไหน ทำไมมันใหญ่จังทำไมขายถูกจังนะ อ่า เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะ อ่าไปไปไปดูกัน ไปดูไก่ในกระทะก่อน น่องนายมาน่องขึ้นเร็วนาย น่อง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 สิบบาท สีเหลืองทองสวยมาก นะ ขึ้นมาดู ตักให้เจ๊ดูก่อน เอาไก่ทอดสิบบาทสิบบาทนะ ไก่ทอดสิบบาท ตักมาเยอะๆ เห็นเยอะๆเยอะๆเอาไก่ทอดสิบบาทของเรานะ ขายดีเราขายได้ไงสิบบาท ดูหน้าร้านดูหน้าร้านอ่าไก่ทอดสิบบาทนะ นี่เรารอซื้อไก่ทอดสิบบาทนะเอาเราเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะว่าพี่ญา ไปซื้อไก่ที่ไหน ทำไมถึงขายสิบบาทได้นะ โอเค ตามไปดูกันเลย เอาเราขับตรงมาเรื่อยๆจากแมคโคร แมคโครตลาดไทยนะแมคโครคลองหลวงใช่ป่ะ แล้วเราก็ขับตรงมานี่หลังตลาดไทยนะเข้าทางข้างหลังนะ ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆร้านไก่สดมันจะอยู่เยื้องๆกับตลาดอัยรานะเอา ขับไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆ ขับนี่นี่เส้นเส้นหลังตลาดไทยนะ เข้าทางแมคโครคลองหลวงอะนะแมคโครคลองหลวงอะ แมคโครคลองหลวงจะอยู่ซ้ายมือ นี่เราผ่านแมคโครมาแล้วใช่ป่ะ เราก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ พอเราเห็นในเนี่ย เห็น เห็นอะไรนะเห็นตลาดอัยยารามจะอยู่ขวามือใช่ป่ะ พอถึงตลาดอัยยาลาแล้วเราเตรียมตัวที่จะเลี้ยวซ้ายแล้วนะ อันนี้ยังไม่ถึงตลาดอัยยาลาคือเผื่อบางคนมาไม่ถูกไงตอนกลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็นพี่ญาก็เลยถ่ายกลางวันให้ดูนะ เปิดทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะ เอาขับตรงไปขับไปนี่ไงตลาดไอตลาดสุดอัยยาลามันจะอยู่ขวามือใช่ป่ะ เนี่ยขับไป นี่เราเข้ามาทางแมคโครคลองหลวงนะ หลังตลาดไทยเอา ไปไปพอดีรถ ขับไปเรื่อยๆ ไปดิ ไปเลย มันอยู่ซอยอะไรเดี๋ยวเราไปอ่านดูกัน ชื่อร้านบุชเชอร์ไก่สดนะเอาไป ตลาดไอยรานี่ไงนี่อันนี้นี่ถึงตลาดไอยราแล้วใช่ป่ะ ถึงตลาดไอยรามันจะอยู่เยื้องๆกับตลาดไอยรานะเอาเตรียมตัวเลี้ยวซ้ายเลยนะ พอตลาดไอยรานี่ซอยที่หนึ่งแล้วใช่ไหมเราไม่เลี้ยวพอถึงซอยที่สองเลี้ยวเลยเลยเซเว่นมาหน่อยนึงอันนี้เซเว่นนะเอาพอเลยเซเว่นมาเตรียมตัวเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวซ้ายนะเอาเลี้ยวซอยนี้เลย ซอยนี้เลยเลี้ยวเลยเอาเลี้ยวไปเรื่อยๆเลี้ยวเลย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเอาร้านนี้ร้านบุชเชอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ เอาอยู่ขวามือเลยนะโอเคเอาไปเราลงไปซื้อไก่กันเลย เอาร้านนี้ก็อยู่ตรง ที่ตรงข้ามกับตลาดไอยรานะเข้ามาเข้ามา เข้ามาก็ประมาณแค่ไม่ไม่เยอะนะอยู่ตรงข้ามกับตลาดไอยราเยื้องๆตลาดไอยรานะอยู่หลังตลาดไทยนะนี่ นี่นี่ดูดูร้านชื่อบุชเชอร์ไก่สดนะ โอเคเราตามไปดูเจ้าของร้านกันเลยนะเดี๋ยวเราไปขอเบอร์โทรกัน ใครอยากซื้อก็มาซื้อได้นะร้านนี้ เอาไปอันนี้นะหน้าร้านอันนี้บรรยากาศอันนี้คือไก่ของพี่ยานะพี่ยาซื้อไว้แล้วสองร้อยโลเฉพาะนอสอนะ ไม่รวมกับอย่างอื่นนะ อ่ะ ไปเอาไปไป อ่ะเราตามไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลย เจ้าของร้านชื่อ ชื่อร้านบุชเชอร์ไก่สดนะนี้นะ เราไปดูราคาไก่นะมันไม่แพง ราคาไก่ อ่ะ ก้อยสวัสดีก้อย สวัสดีจ้า
จ้า
เอาวันวันนี้ไก่นอสอพี่ยาซื้อไปโลอะไร
สามสิบหก
อ่าและไก่ตัว
ไก่ตัวมีราคา
ไก่ห้าตัวโลอะไรไก่ห้า
สามสิบแปด
สามสิบแปดนะไก่ตัวคือไก่อะไรรู้ไหม ไก่ตัวไม่มีหัวใช่ไหมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่จ้า
แล้วก็ขอเบอร์โทรได้ไหม เผื่อมีคนอยากซื้อ
เบอร์โทรก้อยเหรอ
เบอร์โทรที่ร้านร้านชื่อร้านอะไร ชื่อร้านอะไร
ร้านบุชเชอร์จ้า
บุชเชอร์อยู่ที่ไหน
อยู่ตลาดไทยจ้า
อยู่ตลาดไทยนะอยู่เยื้องๆกับตลาดไอยรา
อ่า search Google มาก็ได้จ้ะบุชเชอร์ไก่สด
search กู อ่ะบุชเชอร์ไก่สดแล้วก็เบอร์โทร
เบอร์อะไรวะร้านเนี่ย
เบอร์โทร
เจ๊เป็นนางเอกเหรอ
ใช่จ้า
<laughs> เอาเบอร์โทรเบอร์โทร
สวยดีว่า
อ่านี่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 อ่ะ
เอาเบอร์บอกให้หน่อยดิ
อันนี้ก็ให้เขาแคปหน้าจอเลยนี่เห็นไหม
อะไร มองไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ตายละ
บอกบอกบอกก็ได้
ศูนย์เก้าสอง
โทรศัพท์พี่ยานี่สวยว่ะ
อ่า
แปดเจ็ดแปด
อ่า
หกสี่เก้าเจ็ด
หกสี่เก้าเจ็ดนะเจ้าของร้านชื่อก้อยนะแล้วก็ชื่อร้านบุชเชอร์ไก่สดเปิดดูใน
จ้า
สวยหรือว่าเจ๊
เกินเซิร์ชได้เลยจ้ะ
Google
ทางหน้าสวยๆเลยเจ๊
search ดูใน Google เลยนะ butcher ไก่สดนะ
จ้า
จ้าอันนี้
หยิบนี้เจ๊เออ
อ่าเออสวยอ่ะ เออสวยอ่ะเนาะโอเคเอาไป
สวยสวยสวยนวลนวลที่
ราคาไก่ไม่แพงเพราะยิ่งช่วงนี้ไก่ยิ่งถูกเลยเนาะ
จ้า
แต่ว่าราคาไก่มันมีขึ้นลงไม่เท่ากันใช่ปะ
จ้า
โอเคงั้น bye bye นะวันนี้เอาไปพี่ญาจะไปขายของเลยนะ
จ้า
เอาไปไปดูพนักงานหน้าตาดีทุกคน อ่ะ bye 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 ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามพี่ญานะ แล้วก็ เดี๋ยววันหลังพี่ญาจะพาไปเที่ยวตลาดไทข้างในกันอีกนะ bye bye